สวัสดีครับ ผม Chefrin นะครับ ต่อไปนี้นะครับ รายการเชฟพาทำจะพาทุกคนที่ติดตาม Chefrin นะครับทำอาหารเป็นอาหารอร่อย เพื่อคนที่คุณรักไม่ว่าจะเป็นครอบครัว พ่อแม่ลูก หรือเพื่อนสนิทของคุณ จะได้ทานฝีมือของคุณเองจากสูตรง่ายๆสไตล์ Chefrin เราไปทำกันครับ แล้วคุณไปโชว์ได้เต็มที่เลย วันนี้นะครับเชฟพาทำวิธีต้มเส้นสปาเกตตี้นะครับ ต้มแบบถูกวิธีไปดูกันเลยครับ ใครที่อยากย่นระยะเวลาการเรียนรู้นะครับ มีคอร์สเรียนออนไลน์ ที่ผ่านการพิสูจน์มามากมายหลายพันคนครับ มีลิงก์อยู่ข้างล่างวิดีโอนะครับ วิธีการต้มเส้นสปาเกตตี้นะครับ เราใช้น้ำเปล่าสะอาดนะครับ1หม้อแบบนี้ประมาณ 5 ลิตร ต้มให้เดือดนะครับ แล้วก็ใส่เกลือป่นลงไป 4 ช้อนโต๊ะ ต้มเส้นสปาเกตตี้นี่เราต้องใส่เกลือให้น้ำค่อนข้างออกเค็มนิดๆนะครับ เพราะว่าเวลาต้มเส้นเนี่ยเกลือความเค็มของเกลือเขาจะได้ซึมเข้าไปในเส้นสปาเกตตี้นั่นเอง พอเส้นสปาเกตตี้เขาต้มสุกแล้วเนี่ยไปผัดกับซอสใดๆ รสชาติของซอสมันจะไม่สามารถซึมซับเข้าไปในเส้นได้อีกนะครับ พอต้มเสร็จแล้วนะครับใส่เกลือน้ำเดือด เราก็จะใส่เส้นสปาเกตตี้ลงไปแบบนี้เลย คลี่ใส่ให้กระจายนะครับ หรือถ้าเกิดใครไม่มีหม้อใหญ่แบบนี้นะครับ มีหม้อทรงสูงหม้ออะไร เราก็เอาปักลงไปเลยนะครับ แล้วเขาก็จะค่อยๆอ่อนตัวซุดลงไปจมอยู่กับน้ำนั่นเอง ไม่ต้องกังวลนะครับว่าถ้าไม่มีหม้อใหญ่จะต้มอย่างไร มีหม้อเล็กก็ต้มได้นะครับ เอาตั้งลงไปเลยครับ แล้ววิธีการต้มนะครับ เราใส่ไปแบบนี้นะครับ ไม่ต้องใส่น้ำมัน ไม่ต้องใส่อะไรทั้งนั้นนะครับ เทคนิคก็คือเราใส่ไปอย่างนี้แล้วก็ค่อยๆคอยนานๆคนใช้ทัพพี ใช้ส้อมหรือใช้ภาชนะที่ทนความร้อนนะครับ ลงไปคน ไม่ให้เส้นเขาติดกัน แต่ว่าไม่ต้องใส่น้ำมันนะครับ น้ำมันจะทำให้เส้นเสียง่าย ขออนุญาตคั่นเวลาทุกคนแป๊บหนึ่งนะครับ ตอนนี้นะครับ YouTube มีปุ่ม Super Thanks นะครับ อยู่ด้านล่างนี้ ใครที่อยากจะสนับสนุน Chefrin นะครับ เป็นกำลังใจให้กับ Chefrin และก็ทีมงานนะครับ สามารถกดปุ่ม Super Thanks ได้นะครับ แล้วก็สัญญาว่า Chefrin จะนำเสนอสิ่งดีๆให้กับทุกคนตลอดไป แล้วก็สิ่งที่ทุกคนให้มานะครับ Chefrin ก็จะส่งต่อให้กับคนอื่นต่อไปนั่นเองนะครับ ถ้าแบบขายให้ต่างชาตินะครับ เขาจะเรียกว่า al dente นะครับ เส้นจะต้องแบบกรุบๆข้างในนิดนึงนะครับ ใช้เวลาต้ม 9 นาที นะครับ ต้มเดือดๆแบบนี้นะครับ นานๆคอยคนทีหนึ่ง จับเวลา 9 นาทีนะครับ เราจะได้เส้นสปาเกตตี้แบบกรุบข้างในนิดๆนะครับ ดังนั้นใครที่จะขายให้กับ ชาวต่างชาตินะครับ จะต้องเป็นลักษณะแบบนี้เท่านั้นนะครับ เขาจะไม่ทานเส้นสุกเหมือนบ้านเรานะครับ นี่ฮะกรุบๆ แต่ถ้าเกิดเป็น ขายให้กับคนไทยนะครับ แนะนำว่าให้เพิ่มไปอีกเป็น 10 นาทีนะครับ ไม่งั้นคนไทยจะบอกว่าเส้นสปาเกตตี้เราไม่สุกนั่นเอง นี่ครับ เอาขึ้นมาก็มาคลี่กระจายในถาดแบบนี้นะครับ ในกระชอนหรือในถาดก็ได้นะครับ ไม่ต้องคลุกอะไรนะฮะ ปล่อยไปแบบนี้ ให้เขาระบายความเย็นนะครับ บางคนเอาน้ำมัน olive oil หรือน้ำมันพืชลงไปคลุก เพื่อที่จะไม่ให้มันติดกัน แต่ว่า มันก็ใช้ได้ครับ แต่มันมีข้อเสียก็คือมันเก็บได้ไม่นานเท่านั้นล่ะครับ ต่อไปก็จัดเก็บใส่ถุงแบบนี้เลยนะครับ สามารถนำไปแช่ตู้เย็นใช้ได้ประมาณ 4-5 วันนะครับ ดังนั้นอย่าต้มไว้เยอะทยอยต้ม แปะสติกเกอร์แบบนี้ ซึ่ง Chefrin มีเทคนิคจะมาบอกในคลิปต่อไปนะครับ ว่าสติกเกอร์นี้มีประโยชน์อย่างไร
เป็นยังไงกันบ้างครับ สูตรที่ Chefrin ได้สอนไป อย่าลืมนะครับ ไปลงมือทำให้กับคนที่คุณรัก แล้วคนที่คุณรัก เขาจะรักคุณต่อไปนะครับ ติดตาม Chefrin ไว้ทุกครั้งที่มีสูตรอาหารดีๆ จะมาสอนให้ทุกคนได้ทำให้กับคนที่คุณรัก พบกันใหม่คลิปหน้าเพจ Chefrin ไม่ได้มีดีแค่การทำอาหาร สวัสดีครับ